สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุนครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนพากินตำแตงครับตำแตง อบหนูครับ อบหนูนา พ่อน้องคุนอบสามตัวเอาไว้ให้น้องคุนตัวหนึ่งนะครับเนาะพ่อน้องคุนเอามากินสองตัวครับ มามากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ แกมตำแตงแซ่บๆมื้อนี้ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือโต มาครับ แซ่บๆกับพ่อน้องคุนเด้อ <laughs> คำแรกแทกหมาครับซ้อนซ้อนซ้อนตำแตงบ่มีซ้อนบ่ได้เด้นี่ นี่คำแรกแทกหมานมา แซ่บๆกับพ่อน้องคุนครับ สิบริวางติบเขาก่อนนะได้แฮนหนูเนาะ อืม น้ำลายแตกหิวเขาครับพี่น้อง อื้อหือ อืม พี่ เอาตับตับเอาตับก่อน อืม ขา ขาตัวครับ อืม โอ้ หนังกรอบๆเพี้ยง หนังก่อนเลย อืม มึงหนัง หนังหนูก็คือหนังแนวอื่นนี่ครับ โอ้ห่อตำแตงมานะเอาหนังนะห่อ เพี้ยง อืม อืม ขาพี่น้อง <coughs> หนูนี่เพื่อนคุณไปสั้นตอกเอาดินะ ช่วงนี้กำลังมันครับสั้นตอกเนาะโอ้ ว่าหากินเก่งๆกับบ่เคยสั้นตอกจากเที่ยครับกลับมาได้สั้นปีนี้นะครับ พอสั้นเราได้หนูนะโอ้ยามครับ อยากออกทุกเช้าอยากออกทุกคืนนะพี่น้อง <laughs> นะครับ อื้อหือ พ่อน้องคุนก็ยำย่างยังไงก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะเพราะว่า พ่อน้องคุนก็มีคลิปเฮ็ดให้เบิ่ง หลายเที่ยแล้วครับ อันนี้ก็เลยมันจะเสียเวลาก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มากินซุ่มกันรถ ตำน้ำสดตาม อืม หนังกรอบๆ สั้นตอบ <coughs> เพิ่นก็ถ่ายคลิปไว้อยู่เด้เนาะ แต่หากะ บ่กล้าเอามาลงครับ ย่านผิดกฎเพิ่นครับพี่น้อง บ่มีเขาบ่ได้อะ ว่าสิมากิน ตำแตงแก้มหนูเรียนบ่แม่นตัวนะครับต้องกินข้าวพี่น้อง อืม ห่างกรอบๆครับ <laughs> ลืมครับเนี่ย <coughs> ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับคนที่บ่กินเนาะบ่กินหนูครับ บรรยากาศอยู่โรงเรียนครับมื้อนี้นักนักเรียนหลายๆสงสัยเพิ่นเปิด คนคนบ่รู้เนาะขี่เข้ามาโอ้คนคนคือหลายเลยนะ <laughs> สงสัยเขาเจ้ารับรับไอ้สิทธิ์ไหมครับ โรงเรียนรับสิทธิ์ไหมเนาะ บ่สิทธิ์ไหมครับ บ่รู้ครับ <laughs> มอบ มอบตัวบ่ โอ้แซ่บอยู่เลย อื้อหือ อื้อหือ ตัวใหญ่เพียงตัวนี้ โอ้ตัวนี้ใหญ่เติบครับ โอ้แลนออกมานี่ บ่แม่นสิมาบ่แม่นสิมากัดเฮาเนาะ หมักใส่ กระเทียม รากผักชีพี่น้อง กระเทียมรากผักชี พริกไทยตำใส่กันแล้วก็ มาใส่เครื่องปรุงใส่รสดีชูรสน้ำมันหอยซอสฝาเขียว แล้วก็นมครับ มันจะได้หอมๆเนาะ เนี่ยครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่ง นมเป็นนมจืดครับ เดี๋ยวนมข้นใส่ไปเด้อ <laughs> จับอยู่ อืม อยู่เขาในแห้งบ่มันคืออิ่มไว้ครับ อยู่เขาหลายโพดแล้วไม่กินเขามันเลยได้กินได้บ่หลาย อื้อหือ อืม มุนมัด สดตำแตงข้าขนาดนี้ อื้อหือ โอ้ยมา นี่กินได้สองตัวบ่แม่นแล้วล่ะ สดตำแตงหลายพด <laughs> อืม แซ่บแม่นตำแตงเนี่ย โอเคอิ่มแล้วครับพ่อคุณกินในเบื้องเพียงสำนีครับ กะ <coughs> พ่อคุณกะ มื้อนี้ก็ได้ตำแตง ตำแตง อบหนูครับได้เครื่องอบมาไหม หมู่เพิ่นเอามาให้ครับเอามาให้ก็เลยลองเครื่องเพิ่นพร้อม อบมันก็โอ้ไฟแฮแน่เอากับบ่ทันพี่น้องก็สิมี ดำแน่จักหน่อยฮะเนาะ <coughs> ก็แซ่บครับ หมักสูตรนี้มันจะหอม หอมแล้วเอาให้ออกหวานแน่จักหน่อยเนาะแซ่บครับเนาะ ขอโทษขอไปครับ สำหรับคลิปนี้ครับพ่อทุกคนก็ ขอบคุณเขาครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู้ของสู้ครับที่เข้ามารับชมพ่อทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อน้องคุณคือเก่าครับแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุณเนาะ สำหรับ ไอ้ตอนนี้พ่อน้องคุณกับเฮ็ดเพจพร้อมนะครับเนาะพ่อน้องคุณแฟนเพจนะครับถ้าผู้ใด เล่นทางสายเพจก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมพ่อน้องคุณนำครับ ก็สิได้ติดตามพ่อน้องคุณทุกช่องทางเนาะ TikTok มีดอกแต่ก็บ่อหย่างเที่ยครับถ้าจังได๋ค่อยมาอัปเดตครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้พ่อน้องคุณก็สิขอตัวไปสู่งานก่อนครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ